ครับก็สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปทำการ ตั้ง mark นะครับก่อนที่เราจะทำการถอดเสื้อสูบลูกสูบแหวนแล้วก็ไปดูวิธีการถอดเฟืองราวลิ้นนะครับแบบที่ไม่ใช้บล็อกลมนะครับเขาถอดกันอย่างไรนะครับทุกท่านนะครับอ่ะนะครับอันดับแรกเราก็ทำการถอดฝาครอบวาล์วออกมาก่อนนะครับวันนี้มือเดียวถอดออกบ่เนาะพี่น้องขันแน่นบ่เนาะพี่น้องนะครับ นะครับอ่ะนะครับถอดฝาครอบวาล์วออกมาก่อนเลยนะครับหลังจากนั้นเราค่อยไปว่ากันเรื่องการปรับตั้งอ่า mark ก่อนที่เราจะทำการถอดเสื้อสูบลูกสูบแหวนนะครับอย่างน้อยเราต้องรู้ก่อนว่า mark มันอยู่ตำแหน่งไหนเวลาเราประกอบกับเราจะได้หา mark ง่ายนะครับเราจะได้หา mark เจอนะครับเราจะได้ประกอบง่ายๆนั่นเองนะครับทุกท่านอ่ะนะครับอ่าเมื่อกี้มือเดียวนะครับในการถอดฝาครอบวาล์วนะครับทีนี้เรามาดูตำแหน่งนะครับที่เราจะทำการปรับตั้ง mark นะครับเพื่อนๆนะการปรับตั้ง mark นะครับตำแหน่ง mark มันอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะชี้โพรงชี้เป้าให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับก่อนที่จะทำการถอดเพราะว่าบางท่านไม่เคยถอดเดี๋ยวให้จำไว้เลยว่ารถคันไหนรถรุ่นไหนที่ท่านมายังไม่เคยทำการถอดเนี่ยนะครับให้หา mark ก่อนนะครับเพราะว่า อ่าถ้าหากว่ารื้อออกไปแล้วนะครับโดยที่ไม่เช็ค mark ก่อนนั้นนะครับเวลาประกอบเราจะหา mark ไม่เจอนั่นเองนะครับนี่ก็คือตำแหน่ง mark นะครับขีดสองขีดที่เฟืองราวลิ้นนะครับ ขีดสองขีดที่เฟืองราวลิ้นตรงกันนะครับส่องรูเข้าไปจะต้องตรงกันกับขีดใหญ่นะครับกับขีดยาวนะครับเพื่อนๆนี่ก็คือตำแหน่งให้ดู mark นะครับแล้วก็มาดูตำแหน่งนะครับอ่าฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้นะครับอ่าฝั่งล้อแม่เหล็กจานไฟเพื่อนๆจะเห็นจุดสามเหลี่ยมกับขีดหนึ่งขีดอยู่ข้างตาตุ่มเลยครับอยู่ตาอยู่ข้างแถบจานไฟนะครับเนี่ยนะครับมันอยู่ข้างกันเลยนะครับมองมันอาจจะมองไม่เห็นนะครับว่าอ่ามีขีดนะครับจริงๆก็มันมีอยู่นะครับมันมีขีดให้เราดูอยู่นะครับทุกท่านนะ อ่าตรงนี้นะครับมันอาจจะเป็นสนิมมันอาจจะมองไม่ชัดนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับวันนี้เราได้ทำการปรับตั้ง mark ให้ตรงเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เราทำการปรับตั้ง mark เสร็จนะครับเราก็ต้องทำการนะครับถอดเฟืองโซ่ราวลิ้นนะครับถอดเฟืองราวลิ้นแล้วเราค่อยมาคลายน็อตทั้งหมดออกนะครับทุกท่านนะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะครับว่าวิธีการที่ผมจะทำการถอดเฟืองราวลิ้นแบบไม่ใช้บล็อกลมนั้นผมทำอย่างไรนะครับทุกท่านอ่าเพราะว่าเห็นมีคำถามถามบ่อยนะผมไม่มีบล็อกลมจะถอดจานไฟได้ยังไงผมไม่มีบล็อกลมนะครับผมจะถอดชุดคลัตช์ได้อย่างไรผมไม่มีบล็อกไฟฟ้าไม่มีบล็อกลมผมจะถอดเฟืองราวลิ้นได้จังใดว่าท่านพี่น้องนะครับในเมื่อมีคำถามถามเข้ามานะครับเฮ็ดให้เบื้องรถพี่น้องนะครับมันง่ายนิดเดียวครับพี่น้องนะครับ อยู่ในโรงงานเขาก็ไม่ได้ใช้บล็อกลมนะเวลาที่เขาเช็คปอนนะครับอ่าเขาเช็คปอนเช็คแรงบิดยังไงไม่ให้เฟืองมันหมุนตามเรามาดูกันนะครับเราก็ต้องใช้วิธีนั้นในการถอดเช่นเดียวกันนะครับทุกท่านนะอันดับแรกเลยนะครับให้เราสร้างเครื่องมือขึ้นมาก่อนนี่ งามสองงามนี่แหละครับพี่น้องนะครับเล็กงามไม่งามนี่แหละครับพี่น้องนะครับอ่าเล็กงามแม่บอยไม่งามพี่น้อง นะครับนี่นะครับเหล็กง่ามที่เราสร้างขึ้นมาในลักษณะแบบนี้นะครับทุกท่านนะก็เหล็กเศษเหล็กธรรมดาก็เชื่อมติดกันกับหัวน็อตนี่แหละนะครับ ทีนี้นะครับถ้าหากว่าใครมีกระตุ้งกระตังอยากจะซื้อมันก็มีขายเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าผมงกครับพี่น้องนี่แหละนะครับช่างสร้างบ้านนอกนะครับค่าแรงบ่หลายนะครับรายได้บ่มีก็สร้างเอาซะแล้วพี่น้องนะครับมีแต่ซื้อกับซื้ออ่าเสียวหยังไปซื้อกินแล้วครับพี่น้องถ้าเงินเอาไปซื้อเครื่องมือเบิดนะนะครับต้องเหลือเงินไว้ซื้อกับข้าวบ้างเด้อนะครับทีนี้นะครับที่แคมมันจะมีมันจะมีรูที่เขาเจาะไว้ให้อยู่นะครับที่แคมมันจะที่เฟืองราวลิ้นนะครับก็จะเจาะรูไว้ให้เรานะครับทีนี้นะครับพอ อ่าเขาเจาะรูมาให้แล้วเราก็เอาประแกที่เราสร้างขึ้นไปทำการล็อกตรงรูไว้นะครับเอาเสียบเข้าไปแบบนั้นแหละนะครับแล้วก็หาประแกแหวนธรรมดาใครมีบล็อกก็เอาบล็อกนี่แหละนะครับมาทำการคลายออกเลยนะครับทุกท่านมาทำการคลายออกเลยวิธีการก็นี่แหละนี่แบบนี้เลยนะครับใครจะใช้เทคนิคนะครับ อ่าดึงไปคนละทิศคนละทางก็ได้นะครับประแกกดลงนะครับอ่าประแกแหวนกดลงนะครับอ่าประแกล็อกดึงขึ้นก็ได้นะครับเพื่อนๆอ่าหรือว่าใครจะใช้หลักการบีบเข้าหากันแบบนี้ก็ได้นะครับนี่บีบเลยนะครับบีบเข้าหากันแบบนี้ก็ได้นะครับทุกท่านนะอ่าน็อตตัวนี้ไม่ได้แน่นนะน็อตตัวนี้ไม่ได้แน่นนะครับอย่าไปคิดว่ามันจะแน่นนะครับน็อตตัวนี้เวลาขันเข้านะครับขันไม่แน่นแต่ว่าเขาใช้น้ำยาล็อกเกลียวเป็นตัวล็อกไว้นะครับทุกท่านเพื่อป้องกันน็อตคลายแค่นี้เองนะครับไม่ได้แน่นเหมือนน็อตคลัตช์ที่ทำการถอดเมื่อวันสองวันที่แล้วนะไอ้น็อตคลัตช์นะครับมันยิงเกินปอนด์มานะครับมันก็เลยเอาบล็อกลมยิงไม่ออกนะครับทุกท่านนะครับจริงๆแล้วน็อตมากับรถไม่ได้แน่นนะ น็อตมากับรถไม่ได้แน่นแต่ว่าเขาใช้น้ำยาล็อกเกลียวกันคลายไว้เฉยๆนะครับทุกท่านนะครับอ่านะครับนี่เราก็ทำการถอดเฟืองราวลิ้นออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกท่าน ลำดับต่อไปนะครับเราก็จะไปทำการคลายน็อตนะครับหกเหลี่ยมเบอร์ห้านะครับอ่าตรงนี้ก็เป็น mark ที่เราให้ส่องส่องเข้ามานี่แหละนะครับให้ขีดมันตรงกันนะครับขีดมันอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับทุกท่านนะอ่านะครับต่อไปก็จะเป็นการคลายน็อตนะครับ อ่าใช้ประแกหกเหลี่ยมหรือว่าประแก L เบอร์ห้าในการถอดน็อตหกเหลี่ยมด้านข้างตรงเฟืองโซ่ราวลิ้นออกนะครับอ่าเดี๋ยวหากุญแจก่อนเสียอีกแล้วพี่น้องนะครับนี่นะครับใช้ประแก L เบอร์ห้านะครับอ่า นะครับแล้วก็แบบนี้งัดเลย โป๊ะ น็อตขาด <laughs> โมแมนดอกพี่น้องนะครับน็อตออกครับอ่า น็อตออกไปแล้วนะครับที่รันโป๊ะรันโป๊ะนี่อันนี้ขออภัยด้วยนะครับที่ผมทำการปิดเสียงไว้นะครับเพราะว่า อ่าพัดลมมันเข้ากล้องนะครับลมมันพัดเข้ากล้องนะครับก็นะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ต้องปิดเสียงตรงนี้มีแหวนด้วยนะครับหกเหลี่ยมสองตัวนี้มีแหวนนะ ลำดับต่อไปนะครับเราก็จะเป็นการคลายน็อต ฝาสูบนะครับสี่ตัวตรงนี้เป็นหลักวิธีการคลายคลายแบบนี้นะครับหนึ่ง นะครับแล้วก็ฝั่งตรงข้ามหนึ่งนะครับแล้วก็ฝั่งตรงข้ามนี่เป็นลักษณะกากบาทนะครับรอบแรกนะครับอ่าเดี๋ยวทีนี้ก็รอบที่สองนะครับรอบที่สองนะครับออกเสมอกันเลยนะครับรอบที่สองเนี่ย นะครับเห็นไหมวิธีการคลายฝาสูบเขาก็จะคลายแบบนี้นะครับถ้าหากว่าเราไปคลายตัวใดตัวหนึ่งออกนะครับโดยเฉพาะรถที่เป็นหม้อน้ำนะครับฝาสูบมีโอกาสบิดตัวโก่งงอได้นะครับทุกท่านแล้วน้ำจะดันในที่สุดนะครับทุกท่านนะเอออันนี้ก็นะครับเป็นแนวทางนะครับเป็นหลักทฤษฎีด้วยนะครับเพราะว่าเวลาผมทำคลิปทุกท่านก็อาจจะบอกว่าเออมันก็มีหลายๆคนนั่นแหละเม้นเข้ามาพูดมากนะอะไรประมาณนี้นะครับทฤษฎีต้องมาคู่กับปฏิบัตินะครับให้ใกล้เคียงกับหลักความเป็นจริงให้ได้มากที่สุดนะครับทุกท่านนะเอานะครับวันนี้ก็ถอดฝาสูบออกมาแล้วเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับห้ามวางฝาสูบในลักษณะคว่ำนะครับให้หงายขึ้นนะตรงนี้ประเก็นนะครับอ่าประเก็นเวลาเพื่อนๆใส่อย่าใส่กับด้านนะครับถ้าใส่กับด้านมันก็ใส่ไม่เข้าอยู่แล้วล่ะ <laughs> นะครับนี่สันตัวสันตัวนี้ขึ้นด้านบนนะครับทุกท่านมันจะเขียนคำว่า up นะครับ ยู พี บอกพี่น้อง up <laughs> นะครับอ่าถอดออกไปแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราก็นะครับขูดขูดดูสักนิดนึงนะครับ mark ที่หัวลูกสูบนะครับทุกท่านเราต้องดูด้วยนะครับว่าเขาประกอบมาถูกหรือเขาประกอบมาผิดนะครับเพราะว่าบางทีนะครับช่างฝีมือดีๆเนี่ยเขาประกอบก็เนียนมากเลยนะเหมือนกับรถใหม่ไม่ได้ถอด อ่าเหมือนกับรถใหม่ๆออกจากศูนย์เลยนะทั้งทั้งที่เขาถอดมานะครับทุกท่านเราต้องเช็ค mark ด้วยนะครับว่ารถคันนี้นะครับเขาประกอบมาผิดหรือไม่นะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะซูมให้เพื่อนๆดูนะครับว่า mark ลูกสูบมันอยู่ตรงไหนอยู่อย่างไรนะครับอ่า นะครับ อ่า mark ลูกสูบนะครับ อ่าดึงออกมาก่อนนะครับอันนี้เสื้อสูบออกมาแล้วเสื้อสูบสวยเงา วาววับเลยทีเดียวนะครับไม่มีรอยบาดไม่มีรอยแผลนะครับทุกท่านนะครับทีนี้เรามาดูกันที่ลูกสูบกันนะครับมาดูที่ลูกสูบเด้อ นะครับ ลูกสูบนะครับจะมี mark อยู่นะครับเพื่อนๆลูกสูบจะมี mark นะ นี่นะครับ ก่อนที่เราจะไปดูลูกสูบนะครับเรามาดูตรงนี้กันก่อนเลยนะครับพอดีได้จับกล้องแล้วก็ถ่ายฝาสูบให้เพื่อนๆดูถ่ายเสื้อสูบอ่าเสื้อสูบมุมนี้โอ้ยบ่เห็นหรอกครับพี่น้องมืดตึ๊บนะครับอ่าถ้าเราส่องแบบนี้เงาวาววับเลยทีเดียวไม่มีรอยบาดแต่อย่างใดนะครับสวยครับพี่น้องงามนะครับเพิ่งมีเห็นคันนี้แหละนะครับถอดเสื้อสูบออกมา ใสขาววาววับนะครับอ่าเพิ่งเห็นคันแรกนะทีนี้นะครับเรามาดูฝาสูบกันนะครับฝาสูบก็ถือว่าโอเคนะครับอ่าฝาสูบโอเคนะนี่นะครับ ไม่มีเขม่าเปียกเกาะนะครับแล้วก็หัวเทียนสีสวยนะครับบ่าวาล์วไม่จมวาล์วไม่จมนะครับทุกท่านแล้วก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับรถคันนี้ไม่มีอาการเครื่องหลวมนะครับเพียงแต่ว่าเขาไปทำการเปลี่ยนสายพานมาแล้วนะครับทำน็อตเพลาข้อเหวี่ยงรูดแค่นั้นเองนะครับอ่ะมาดู mark กัน มาร์กนะครับถ้าเป็น อี เอ็กซ์ หัวศรหรือว่าจุดกลมๆให้เอาลงด้านล่างนะครับหรือว่าด้านไอเสียนั่นเองนะครับส่วนคำว่า in นะครับส่วนคำว่า in in เนี่ยนะครับจะอยู่ด้านบนนะครับจะเป็นทางเข้า in ก็คือทางเข้าจุดหัวศร อี เอ็กซ์ คือทางออกต้องหันไปหาไอเสียเท่านั้นนะครับทุกท่านอ่ะนะครับอ่ะอันนี้ก็ทำการถอดออกมาเป็นที่เสร็จสับเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆนะครับเอานะครับในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปทำการดูดล้อแม่เหล็กจานไฟออกเรื่องของการถอดล้อแม่เหล็กจานไฟคงไม่มีอะไรมากนะครับเราถอดแคมด้วยวิธีไหนอาถอดเฟืองราวลิ้นด้วยวิธีไหนเวลาที่เราจะถอดอาจานไฟเราก็ถอดด้วยเทคนิคเดียวกันนั่นแหละนะครับทุกท่านนะปัญหานะครับมันจะอยู่ตรงที่ว่านะครับใช้ตัวดูดอะไรดูดนะครับแม่เหล็กจานไฟของ Yamaha Mio ออกเพราะว่าเห็นเพื่อนๆถามกันเข้ามาบ่อยๆว่าเอ๊ะผมเอาตัวดูดจานไฟตัวนั้นตัวโน้นตัวนี้ยี่ห้อนั้นยี่ห้อโน้นยี่ห้อนี้ไปใส่แล้วก็ดูดไม่ออกนะครับดูดไม่ได้เกลียวไม่เข้ากันว่างั้นนะครับพบกัน
ในคลิปหน้าครับเพื่อนๆคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีทุกท่านครับผม